ใครที่มีปัญหาเรื่องการตัดราคาครับ ถ้าคุณกำลังโดนตัดราคาอยู่ให้คุณนึกถึงกลยุทธ์พี่ก้องอันนี้ Product Mix ครับคือการผสม
ครับ ครับ
Product เข้าด้วยกันอ่ะมันหมายความว่ายังไงครับ
ใช่ครับ คือเราอาจจะมีสินค้าอยู่ 3 ตัวนะครับ
อืม
ตัวแรกเนี่ยที่ทุกคนมักจะมีในร้านตัวเองก็คือสินค้ากล่องสีแดงนะครับ
ครับ อ่า
คือตัวนี้เป็นที่นิยมมากเลย
ใช่
ลงแป๊บเดียวขายชื่นใจแพ็คสนุก
อืม อ่า
แต่มาดูอีกทีอุ้ยมันกำไรนิดเดียว
อ่า
อยากจะขายให้มากกว่าคนอื่นร้านตัวเองมาทีหลังอยากแจ้งเกิด
อืม
ตัดราคาอีกยิ่งน้อยลงไปใหญ่
อ่า อ่า
ทีนี้ไอ้ร้านที่อยู่ก่อนหน้าเนี่ยมันก็เริ่มคิดแล้วเอ๊ะทำยังไงนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวที่กำไรมาก
อ่า
เข้ามาขายดีไหม
อ่า
มีไหมในโลกมีครับ บางแบรนด์ที่อาจจะไม่นิยมเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่มีคนมาตัดราคามาก
อืมอืม
แต่ว่ายอดขายมันก็น้อย
เออ นั่นน่ะสิพี่
แล้วโลกนี้มันมีไหมไอ้ตัวที่ขายมากกำไรมาก
อืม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 
หลายคนอาจจะถามว่า ขอข้ามสีเหลืองไปได้ไหม
เออ
สีเหลืองอะก็รู้อยู่ว่าแต่ว่ามันขายไม่เยอะ
อืมอืม
อยากได้ไอ้ขายมากกำไรมากเนี่ยพอมีไหม
ครับ อืม
มีครับ
อ่า
สินค้าบางตัวที่เป็นสินค้าที่เป็นแบรนด์ของเราเอง
ครับ
หนึ่งน่าจะอยู่ในกล่องนี้นะครับ
อา ครับ สินค้าที่มันขายมากกำไรน้อยเนี่ย เช่นยกตัวอย่างเช่นอะไรพี่
ครับ อย่างเช่นใบปัดน้ำฝน
อ่านี่ไงเพราะว่าเพื่อนๆจะได้เห็นภาพครับ
ครับ ครับ ครับ
ใบปัดน้ำฝนเนี่ยมันราคามันไม่สูงเนาะ มันเท่าไหร่พี่ก้อง
ใช่ครับ ใบปัดน้ำฝนเนี่ยราคาขายกันอยู่ในท้องตลาดตอนนี้ก็ประมาณ 110ถึง125 บาท
อ่าโอเค ฉะนั้นเนี่ยคุณขายได้เยอะ
ครับ ต่อก้านนะครับ
พี่ขายได้ประมาณเดือนละกี่ชิ้นครับ
ถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีช่วงฤดูฝนเนี่ยเป็น
ครับ
low season เนี่ยก็ประมาณหลักร้อยประมาณสัก 600-700 ก้านต่อเดือน
หก 600-700ก้านต่อเดือน โอเคครับ
ครับ แต่รถในบ้านเรามี 20 ล้านคัน
โอเคแต่ถ้า
ครับ ดังนั้นถือว่าน้อยมาก
high season ช่วงฝนตก
High season บางเดือนก็ 4,000 ก้านครับครับ
นะครับ อันนี้แหละขายมาก
ครับ
แต่ว่ากำไรมันน้อยเนาะ margin มันไม่ได้มากนักอ่ะคราวนี้ขายน้อยกำไรมากคืออะไรครับพี่ก้อง
ครับ ครับ ขายน้อยกำไรมากอย่างเช่นน้ำมันเครื่องบางแบรนด์ที่นำเข้าจากเยอรมัน
อ๋อคือเขาอาจจะยังไม่ดัง เขาก็เลยต้องให้ margin เราสูงงี้ป่ะครับถูกไหมเอ่ย
ใช่ครับหรือว่าอาจจะเป็นสินค้าที่ราคาสูง ดังนั้นก็ margin ก็จะสูงไปด้วยครับ
อ๋อโอเคโอเคเช่นน้ำมันเครื่องที่เป็นพรีเมียมมากๆฉะนั้นเนี่ยพอราคาสูงมากถึงแม้ว่า
ใช่ใช่สินค้าพรีเมียม
margin ratio มันจะแบบ 20-30%ก็จริง แต่ว่าเนื่องจากราคามันแพงมาก
ครับ
เราก็เลยได้กำไรมานั่นเอง โอเคครับ
ใช่ครับ
คราวนี้แล้วขายมากกำไรมากของพี่ก้องล่ะครับ
ขายมากกำไรมากเนี่ยคือเป็นสินค้าในฝันของทุกคนแต่ปัญหาของมันก็คือว่า
อ่าใช่ อืม
มันต้องใช้เวลาในการสร้าง
ครับ
เวลาเราจะสร้างแบรนด์เนี่ยอยู่ๆปุ๊บมาเปิดร้านมาเนี่ย
ครับ อืมอืม
ผมเอาสินค้าที่ผมมีผมมาสร้างแบรนด์เนี่ยถามว่าสำเร็จไหมนะครับ
เออเออ อืม
มันต้องใช้เวลา
อืม
และระหว่างที่ใช้เวลาแล้วเนี่ยเรามีค่าใช้จ่าย เรามีลูกน้อง
ใช่
เรามีโฆษณาไปเนี่ย
ใช่ใช่ อืมอืม
มันมักจะอยู่ไม่ได้
อ่า
ดังนั้นเนี่ย ของการคนที่ทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยคำแนะนำของผมคือไล่ไปทีละ
ครับ
box
อืมแล้วก็ผสมมัน
ครับ ครับ
นั่นเองครับ เข้าใจแล้วพี่ ฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องการตัดราคาครับ ลองใช้มุก Product Mix ช่วยพยุงดู
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ